สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เคสยามเย็นนะคะ เคสอะไรเอ่ย มาดูกันนี
เคสยามเย็น่นะคะที่หมอถ่ายรูปไปให้ตอนไลฟ์ที่ผ่านมาเนาะว่าเราจะทำต้นแขน 108 กิ่โลนะคะก็เห็นว่าตรงนี้จะป่องมากๆเลยนี่
ใช โอ้คุณหมอทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะเกิดจากอะไรเอ่ย
อันนี้คือต้นแขนเนาะ เกิดจากอะไรก็เกิดจากไขมันสะสมเยอะอ้วนแล้วก็เกิดความหย่อนคล้อยด้วยเนาะแต่ว่าเรายังทำบริเวณหน้าท้องแล้วก็บริเวณต้นขาเพิ่มนะคะเคสนี้เป็นเคสดมยา feel เราก็จะรู้สึกว่าแน่นด้วยบุคลากรที่
ใช่บุคลากรเยอะแยะมากมายเลยคุณหมอ
เยอะแยะมากมายผู้ช่วยท่านนี้ทำอะไรคะ
อยู่ข้างนอกค่ะ
feel ข้างนอกหน่อยหันมาโชว์เสื้อหน่อยนี
สวัสดีค่ะ
่
ทักทายทุกคนนะคะนี่
ก็แล้วก็คุณหมอตุ้มของเรานะคะกำลัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เตรียม j plasma เนาะคุณหมอน้องหยก
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เช็คอุปกรณ์เตรียม j plasma ที่จะทำบริเวณต้นแขนเนาะอย่างที่คุณหมอลูกหนูให้ดูในภาพก่อนทำค่ะว่า
อ่า
แบบนี้ใช่ไหม
คนไข้ จะมีปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อย
อื
นี่
ความไม่กระชับ
ม
แล้วก็จะสังเกตว่ามีเรื่องของรอยแตกลายที่ตรงท้องแขนด้วย
ท้องแขนแตกลายเยอะมากเลยนะถ้าไปดูของจริงจะแตกลายเยอะมากเลยเคสนี้เป็นเคสดมยาเนาะตอนนี้คุณหมอภูมิก็กำลังเก็บบริเวณต้นแขนคุณหมอสู้ๆสู้ๆ
อื ม คุณหมอสู้ๆค่ะ คุณหมอขมักเขม้นมากเลยค่ะ
ใช่
อ่ะ
ดี
เราเอา j plasma กันเนาะว่า
นี่นะคะ เห็นไหมคะ หัว j plasma จะเป็นแบบนี้ ก็คือ single use นะคะ 1 หัวใช้ได้เพียงแค่ 1 คนเท่านั้นใช้แล้ว
ให้คนไข้กลับบ้านได้เลย
ต้องทิ้ง ใช่ค่ะ เอาไปเลยให้หลานเล่นได้ เอาให้กลับบ้านฆ่าเชื้อก่อนแล้วก็ส่งให้กลับบ้านเอาไปให้หลานเล่น
อ๋อหมายถึงว่าหนึ่งคนใช้ต่อหนึ่งอันถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช้แล้วก็คือทิ้งเลย
ทิ้งเลยแต่
ใช่ไม่สามารถใช้ได้อีกแล้ว
เน้นเรื่องความสะอาดปลอดภัย
ทิ้งเลยเนี่ยคือต้องทิ้งขยะแดงติดเชื้อที่เป็นคุณขยะติดเชื้อมารับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ที่คุณหมอตุ้มบอกว่าเอาไปให้หลานเล่นหมายถึงต้อง sterile แล้วเอาไปเล่นเฉยๆนะแต่ไม่สามารถจะออกได้เนาะเพราะว่าต้องแบบทิ้งให้ถูกที่ก็คือ
ใช่ ไม่ได้ ต้องใช่ค่ะ
ทิ้งที่ขยะแดงแล้วก็จะมีรถมารับคุณหมอตุ้ม
ต้อง
test ความเป็น j plasma ว่าพิเศษอย่างไร
J plasma แบบนี้นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยจะออกที่หัวสีขาวๆแบบนี้
หมายถึงว่าพลังงานจะออกมาที่หัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมคะ
ปิดไฟไหม
นี่เห็นไหม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทุกคนเห็นไหมเห็นแสงสีม่วงๆไหม
เห็นแสงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นคลื่นนะคะ ที่ส่งเข้ามาเพื่อที่จะตัดตัวเขาเรียกว่า fibroseptate ที่ทำให้เกิดเรื่องของ เซลลูไลท์นะคะ เรื่องของผิวไม่กระชับ ผิวย่นนะคะ ตัวนี้ค่ะ เลเซอร์พลังงานสูงตัวนี้จะไปตัดนะคะ ทางใต้เพื่อที่จะรีดให้ผิวกระชับติดกันแบบนี้เลยนี่
หมายความว่าแสงสีม่วงๆนี้จะทำให้ผิวของคนไข้ที่มีความหย่อนคล้อยมันสามารถตึงกระชับได้ในทันที
ใช่ค่ะจริงๆหลังทำเนี่ยเราจะเห็นผลทันทีเลยนะคะ
อ
น้องหยกก็คือปึ๊บยิงไปปุ๊บเนี่ยผิวจะแบบตึงเลย
ื ม
เวลาเราเทียบสองข้างในผิวที่ยิง j plasma แล้วกับ ผิวที่ไม่ได้ยิงอะค่ะแรงในการกลับคืนตัวเนี่ยคือผิวที่ยิง j plasma จะกระชับมากๆ
แล้ววันนี้คุณหมอทำส่วนไหนคะบริเวณที่ทำเจพลาสมา
อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณต้นแขนนะคะที่ทำให้กับคนไข้
ว้าวแสดงว่า
ต้นแขนนี้ต้นแขนนี้
แขนที่เป็นแบบนี้ที่มีความย้วยย้วยหย่อนคล้อยอันนี้ก็คือจะเรียบเนียนตึงเลยหลังทำทันที
ใช่ค่ะจะตึงเลยจริงๆหลังทำทันทีถ้าคนไข้แบบว่าลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ยกแขนก็คือตึงขึ้นเลย 30% หลังทำทันทีถึง
อื ม
50% แล้วแต่ เขาเรียกว่าแล้วแต่ดีกรีความหย่อนคล้อยของแต่ละเคส
ตื่นเต้นจังเลยค่ะอยากรู้ว่าหลังทำเคสนี้จะเป็นยังไงคุณหมอตุ้มคุณหมอลูกหนูขายังไงเอ่ย
เคสนี้ท่าทางจะอีกนานเพราะว่าที่สำคัญคือ108กิโลแล้วก็ทำทั้งต้นแขน แป๊บหนึ่ง
หน้าท้อง
คุณหมอภูมิกำลังทำอะไรนะ j plasma บริเวณต้นแขนเราอยู่ไกลๆคุณหมอเนาะเพราะว่าเพื่อคุณหมอจะได้ทำงานสะดวกแล้วก็นี่เลยนะคะเครื่อง
ได้เลยค่ะ
j plasma เป็นแบบนี้เนาะ
ได้เลยได้เลยนี่ให้ทุกคนดูนี่นี่นี่ตัวเลขเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณหมอ
อันนี้ก็เป็นความลับนะคะเรา
ใช่ใช่
เป็น
อัน
จะแบบ
ความ
นี้
ว่าไม่บอก
ลับ
จะอยู่ที่การตั้งค่าพลังงานด้วยนะคะว่ามีความสำคัญเนาะในแต่ละแบบแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยก็คือคนไข้แต่ละคนจะใช้ที่แตกต่างกันมาเครื่องข้างๆตัวนี้จะเรียกว่าตัวไมโครแอร์เนาะจะเห็นว่าเครื่องเราเยอะมากเลยตัวนี้เป็นเครื่องทุ่นแรงของคุณหมอที่ทำให้ไขมันออกเยอะ
อื ม
ใช่ค่ะตัวนู้นด้วย
ส่วนตัวนี้
ตัวไหนเอ่ยตัวไหนหมุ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 นตัวนี้
มา Vaser Smooth นะคะใช้ให้ครบคนไข้ของเรา1คนเนี่ยต้องใช้ให้ครบเลยนะต้นแขนแบบนี้เนี่ย
หมายถึงว่าต้นแขนเดียวใช้ประมาณ 3-4 เครื่องเลย
3 เครื่อง ถูก
โอ้แสดงว่าลูกค้าแต่ละคนของเรานะคะก็คือคุณหมอใช้หลายเทคนิคหลายตัวที่แตกต่างกันถูกต้องไหม
เพื่อประสิทธิภาพผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของคนไข้เนาะมาดูดไขมันที่โรงพยาบาลดูดไขมันทั้งทีเนี่ยผลลัพธ์ต้องได้ความปลอดภัยต้องแน่นอนที่สุดเนาะก็เคสนี้เป็นเคสดมยาที่เราก็อยู่กับคุณหมอดมยาคุณหมอโอปอของเรานะคะมาเลย
อืม นี่นี่นี่ภาพตะวันทัวร์
เรามาให้กำลังใจผู้ช่วยตอนนี้เพิ่ง1 ทุ่ม happy กันอยู่ไหม happy กันอยู่
happy ทุกคนสู้ๆค่ะ
ทุกคนบอกว่าคุณหมอขาอยากทาน KFC ค่ะอ้าวบอสคะบอสคะ KFC OR ด่วน KFC OR ด่วนนะคะก็ระหว่างนี้เราก็ต้องมาให้กำลังใจน้องๆในทีมกันเนาะที่ทำเคสใหญ่กันแล้วก็ระหว่างทำเราต้องมีมอนิเตอร์แบบนี้นะคุณหยก
นี่เลยนี่เลย
ตัวนี้นะคะเราก็จะมีการวัดความดันออกซิเจนออกซิเจนในร่างกายของเราเนาะแล้วก็วัดความดันอยู่ตลอดเวลาและที่ขาดไม่ได้เลยกับเคสดมยา
สวัสดีค่
คุณหน้าคุณตา
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยหรือยังวันนี้3เคสแล้วเหนื่อยไหมคะ
ะ จุกๆค่ะ
จุกจุกก็วันนี้เป็นเคสสุดท้ายสำหรับเคสดมยาของคุณหมอเนาะเราต้องมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ยิ่งเป็นเคสอ้วน
เคสอ้วนนี่หมอเครียดเป็นพิเศษ
เครียดแต่ว่าสู้แล้วก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่เนาะคุณหมอเนาะ
สู้ ค่ะใช่ค่ะ
ก็ เราไม่รบกวนคุณหมอโอปอนะคะเพื่อจะได้ไปดูแลคนไข้ของเราอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
มีคำถามไหมเหมือนจะมีคำถาม
มีคำถามเหมือนกันว่าคุณหมอวิสัญญีก็คือเข้าตลอดของการดมเคสเลยเหรอคะแค่เพียงหนึ่งท่านต่อหนึ่งลูกค้าหนึ่งคนอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นเคส by เคสหมายถึงว่าลูกค้าถามมาว่าคุณหมอคะเนี่ยคุณหมอวิสัญญีเข้าลูกค้าหนึ่งต่อลูกค้าหนึ่งคนแบบเข้าดูแลอย่างใกล้ชิดถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นหมอดูแลเองคนเดียวนะคะแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะ
อื
อันนี้คือรสมากเลยนะคะที่1ต่อ1เนี่ยคือนั่งเฝ้าตลอดเวลาอันนี้เข้าห้องน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านมาแล้ว2ชั่วโมงคุณหมอก็ยังไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำอีกเลยเนาะ
ม คุณหมออึดถึกทนมากเลยค่ะ
ใช่เป็นกฎของเราอ่ะเราไม่รบกวนคุณหมอโอปอให้คุณหมอดูแลคนไข้ของเรานะคะ เรามาดูตอนนี้ยิง j plasma ได้ยินเสียงตืดตืดตืดแบบนี้ เห็นแค่เบื้องหลังก็ได้เนาะคุณหยงเนาะเราไม่อยากรบกวนคุณหมอ
แบบว่าไกล
เคสนี้กันอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเคสอีกหนึ่งเคสของคุณหมอภูมิเป็นดูดไขมันหน้าท้องนะคะ
ๆอืม
ยามดึกแบบนี้ยังมีคนไข้ที่จะรอมาทำดูดไขมันที่โรงพยาบาลของเราทีมงานของเราทุกคนสู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะ
ดูสิลุ้นกันมากๆเลยที่ช่วยเป็นกำลังใจต้องใช้บุคลากรเยอะขนาดนี้เลยใช่ไหม
อยู่กันเยอะเลย ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี้พลิกตัวคนไข้ใช้บุคลากรประมาณ8คน
เรายังไม่ทันได้เปิดไลฟ์เมื่อกี้จังหวะพลิกตัวคนไข้โอ้โห
มา ใช่
ทุกคนสามัคคีกันมากเลยค่ะ
สู้ๆนะคะ ไปเราไปกันดีกว่าเนาะว่าก็มาให้กำลังใจพอหอมปากหอมคอกับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะคุณหมอทุกท่านนะคุณหมอตุ้มก็ดูแลอย่างใกล้ชิดมากๆเลย
เดี๋ยววันเสาร์วันนี้ลาไปก่อนนะคะเคสนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า before after นะคะก่อนทำหลังทำเคสนี้จะเรียวเล็กกระชับขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทีมงานสู้ๆกันหัวใจ
หัวใจให้หน่อยนี่
หัวใจค่ะ
กำลังใจ จบไลฟ์นี้นะ
คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะไม่เห็นให้กำลังใจเพื่อนเล
สู้ๆนะคะ
ย <laughs>